มาแล้วนะคะ
นี่รุ่นพี่ผู้มีประสบการณ์ค่ะ
ใช่ค่ะดูสไตล์การเดินนะคะ
ไอ้นี่งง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 
อะไรเหรอพ่อ
นี่ทำไมเดินกลับไปกลับมาเนาะ อันนี้อะไรครับ
<laughs> ป้าแตนสั่งให้ครบ8 นาทีเดินไปเลยนะ
สาธิตค่ะ
น่ายแบบ
ไม่ค่ะมันเป็นแบบนี้ค่ะเขาต้องถลกขาข้างนึง
เดี๋ยวเราดูในแบบ ดูในแบบผู้ประสบการณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินตาม
เดี๋ยวรุ่นน้องต้องตามนะคะคนที่อยู่หลังกล้องทุกคนนะคะ
ดูก่อน ก้าวยาวๆเหรอครับ ก้าวยาวๆแล้วขย่มไหลไหมครับ โอ้ไม่ต้อง
<laughs>
จะอย่าใส่ก้นอย่างเดียวนะพี่ ขออย่างเดียวอย่าใส่ก้นนะ
ใส่แล้วเป็นเหตุเลย
ถ้าใส่ก้นนี่เป็นเหตุนะ เดินเขย่าเขย่าเขย่าไหลได้แต่อย่าใส่ก้น
กระเป๋าสวยมากค่ะทุกคน
ยกกระเป๋าขึ้นลุงยกขึ้น
ใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ ป้าแตนใบนี้ราคาเท่าไหร่ใบที่อยู่ในศอกลุงอ่ะ
ใบที่อยู่ในศอกลุงหนึ่ง ไม่ได้แล้ว1,000เท่าไหร่1,150
อ๋อ
1,000 1,200จำไม่ได้แล้วราคา
เอามาแขนนี่ครับเอามาแขนนี่เยอะ
ไม่นี่แอดมินเป็นคนขายหรือเปล่า
เออ
สักเบอร์ กระเป๋าเนี่ยเพิ่งจัดมาโดยภรรเมียเอง
คอนวอยโจ้คอนวอยกล้วยทำไป
ฟังไม่ถึงครับแม่
กระเป๋า
ก็กิน
กระตาหมากเมียเลย
ฮะ
เราไม่ถึงเป็นกระตาหมากเมีย
จะถามไอ้กล้วยก่อน เอาตรงนี้ที่พี่โจ้ เอาผ่านหน้าต่าง
เสื้อกับพรมเดินเข้ากันเลย
เออ
การด้วยการ
เราเอาพรมเพื่อเป็นโฟกัสนะคะ
ดึงอ่ะ
ยางลงเดี๋ยวเปลี่ยนลายกระเป๋าไหม
ป้าบอกราคาหรือยัง
เอาจนวิน
ป้าครับ
ฮะ
ราคาบอกยัง
กระเป๋า
ถึงไหมพี่กล้วย
ภูมิใจ
ยังไม่เปิดเผยราคา
โชว์ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้เดิน
ยังครับอันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ผมว่านายแบบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
<laughs>
ผม
ลุงไรยูฟักไฟ
<laughs>
เดินไปเดินมา
ให้ครบ8 ถอยหลัง ป้องกันอัลไซเมอร์เหรอคะ
ถอยหลังอย่างเดียว มีคนเดินหลายคนยังเดินเป็นจ้อง
เอาเร็วเร็วเร็ว
ผมว่าไม่ต้องมีใครเดินในลุงเดินคนเดียวพอแล้ว
เดินกลับไปกลับมา
ไปแล้ว แค่นี้ไปแล้วไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แล้วนั่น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 
แกเลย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 ลุง แก
เหลือง
เออ
ได้ได้
โซ่เอิกโซ่เอิก
โซ่ โอ้ยแกส่งไง
โอ้
แค่เสื้อแล้ว
ยังไงที่แถวนี้ติดเหลืองหมดเลย
เอานางแบบนายแบบทำไมไม่ขยับกระดุกกระดิกกันเลยนะเนี่ย
ตั้งกล้องไว้
ตั้งกล้องไว้แล้วนางแบบไปแต่งตัวเลยนะคะ จะโฆษณาชุดไหนขายอะไรยังไง
เอาได้เอามาพี่อ้อไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เอาเกินไปหรือเปล่า
ชุดนี้
โอเคไหมพี่โจ้ชุดนี้
โอเคเลย โอเคเลยชุดนี้เลย
ได้ไหม บ้านป้าแตนน่าจะมีกระจกนะ
นี่
นี่โอเคเลย นี่โอเคเลย
ปลาอากันกันได้ปลาได้นะ
พาเสแอวกันเนี่ย
ที่บ้านจะเสีย
แต่ก็เสื้อฟางกัน พี่โจ้เปลี่ยนเสื้อ
ทำไหม
ไปเตรียมซ้อมเดินเลย
เลยหาให้พี่อ้อกัน
นี่เนาะ
โอเค
มีสีที่ สีใกล้เคียงอยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับพี่อ้อ
ป้าแตนต้องคอยบรรยายนะคะ ผัดกันบรรยาย
ต้องมีภาพแบบนี้ด้วยเนาะมันจะได้ไม่โล่ง
เนี่ยสวยไหมพี่โจ้
สวยสวยโอเค
ไปพี่อ้อไป
ไป
ไปมาใครทีนี้ใครจะเดินก็มาลงทะเบียนให้นะเดี๋ยวจะบอกว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่เนาะ
อ่ะนานแล้วอ่ะ
ถึงยังถึงยัง
เหลืออีกนิดนึง
นิดนึง ตอนนี้บรรยากาศกำลังเตรียมงานนะคะ เดี๋ยวนางแบบกำลังแต่งตัวกันนะคะ ทุกคน เลือกชุดและแต่งตัวกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังเตรียมดนตรีเตรียม sound นะคะ พี่ปานใส่ชุดไหน
เดี๋ยวไปหาร้านคำป้าคำใสก่อน
เออแล้วพี่มาบอกอ้อนะ เดี๋ยวต้นอ้อจะลงรายละเอียดชุดพี่ให้อ่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ21ท่านนะคะ
พี่โจ้ตัวนี้ พี่โจ้ใส่สีแดงนะคะ ส่วนลุงก็เตรียมตัวแต่งตัวเรียบร้อยแล้วหล่อมากเลยนะคะ
ช่วงเวลาแห่งความเบิงทันต่อไปนี้ พับกบ
พบกับ โอเคค่ะ ขอลงคลิปไว้เท่านี้นะคะ